สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูทุกคนครับวันนี้ เราก็มา ตั้งเวทีเนาะครับเนาะ ง่ายจากข้างในมาข้างนอกวันนี้ตั้งเวทีให้มันใหญ่กว่าเก่าครับนี่ครับ ทีมงานก็นั่งตั้งเวทีครับ จานแม็กจานขาวจานรถดีจานเต๋าครบทีมคือเก่าครับ
โอ้เฮ็ดแนวได้ให้มันล่ม
ตั้งเป็นยังบ่แม็กตั้งเป็นยังบ่ลืมบ่
เดือมตาเดือมตา
บ่ได้ออกงานโดนโอ้บ่ได้ออกงานโดนเลย ลง นี่ครับทีมงานเขาก็ตื่นแต่เช้าครับ
เดือมตาหลังต่างเดือมตา
ตั้งเวทีแดดแดดหน้ากะสิพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ นี่ครับอาจารย์เต๋า อาจารย์เต๋าปลุกเขาแต่เช้าเลยครับ ปลุกทีมงานมาแต่เช้าเลยมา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 เฮ็ดทำสิบ่ได้เอาครับ นี่ครับ ตั้งให้มัน ใหญ่กว่าเก่าดูดีกว่าเก่าครับบัดนี้ อลังการ พอตั้งขึ้นปั๊บหัวหน้าแพ้วใช่ปะ เอาฉากมาใส่เลยเนาะ ฉากอยู่คนเดียวอยู่โกดังบนที่ฉาก ฉากมาใส่ฉากมาใส่ เอาฉากใส่ได้พอดีว่าเตานี่พอดีเลยเนาะ นี่เนี่ยว่ะมันกลางใส่ไปได้พอดีเด้ มันเป็นมัน
เอาแม็กน้ำแตก
มาอยู่แล้วเต่าเอ่ย
แม็กแม็ก น้ำแตกแล้ว
เพ่งเห็นดีๆเด้อจานขาวเด้งตรงๆครับเรื่องตรงๆนะครับเด้อ อ่า
อะไร
เห็นบ่ เขาต้องตั้งแต่เช้ากันตั้งช้ากว่านี้มันก็สิแดดเนาะ
น้ำแตกแล้ว เบิ่งเด้อครับพี่น้องน้ำแตก
อ่าโอ้ ทางด่านตากฝน หลายเดือนแล้ว ไม่ได้ตั้งจักเทื่อ วันนี้มีโอกาส เอามาใส่งานนะครับ
พอดี
ได้ว่ามื้อนี้
แล้วอยู่ครับ
ได้หยัง
แล้วซาด
โอ้แล้วศาสตร์เนี่ย อ่าแล้วก็ค่อยๆไปเลยนะเฮา บ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วอีหรอก ติดที่ว่าตอนนี้รถเฮาเอาออกบ่ทันได้อยู่ สร้างบ่ทันเอามา
นอนช้างคนขับคนมา
เออโอ้คนขับบ่
มีคนขับ
ทางด้านแพ้หลังเฮาสิบสองตัวเนาะครบบ่ได้ สี่ สาม สิบสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหัวตะเก้าเลย
ใช่
เก้า
คนอยู่
โอ้นึกว่าแม่นบ่ว่านับบ่ถึงว่าจักนับผิดบ่จัก นับผิดบ่จัก ครับผมถ่ายคลิปแล้วก็สิไปเฮ็ดซอยเขากันนะครับ
เนาะ ยาก
พอดีหมุนออกอีกนะมันมันสูง ครับตรงนั้นมันสูงกว่าเขา ครับหมุนลงเนี่ยหมุนลงเนี่ยขาว หมุนขาลง เรียนการให้ตรงๆเด้อ ให้มันซื่อๆ ให้มันโกงๆนะครับเออสิบสองตัว อ่ะคือตั้งไว้ที่ไงแต่อาจารย์เต๋า กล้องเขาติดแผ่นไหนบ่น่ะ
ได้ครับเดี๋ยวมีปัญหาหรอก
ไม่มีปัญหาเนาะ แผ่นไหนเบิดตัว
เบิร์ดกับเบิร์ดเลย
อ่ะแน่นอนเลยกันว่าเห็นตัวนี้ปั๊บ เอาฉากเอาฉากกลางมาใส่นี่โอ้งามเลยเลย
อืมตัวหนึ่ง
ทำเดี๋ยวเด้ออาจารย์ดีเด้อ มันพ่อบ่เต๋า
ตัวหนึ่ง
โอ้แมนโอ้สิบสองสิบสอง
เอาสู้แรงต่ำ
เร่งดูเร่งอยู่จานแม็กเร่งอยู่ป่ะ
แม็กเร่งอยู่
เฮ้ยบ่รับนะ
เออ
แม็กเร่งอยู่
แต่ปกติเขาว่า
เล็กน้อยแดดว่าเมื่อคืนนัก
เขาว่า ปกติขึ้นนั่งร้านนี่ต้องคนตัวน้อยขึ้นแม่นบ่เขาว่าเออคนตัวน้อยขึ้นเนาะ
แห้งครับ ผู้ใหญ่ต้องอยู่ล่างๆนะผมนี่
อุปใหญ่อยู่ข้างล่างนี่ครับ
นิดหน่อยคืน
คนตัวน้อยโอ้ขึ้นนั่งร้านเก่งขึ้นยังนี่ครับ ตัวน้อยนี่ซื้อได้ครับนั่น แบกก็เก่ง แบกหยัง แบกเล็ก แบกข้างล่างทละสี่ตัวครับนี่ พอหน่อยนี่
โคตรบอกตาบ่ะ
ถามอาจารย์แม็กกากบาทโคตรว่าอาจารย์แม็ก ยังบ่ยังเท่าไรบอกเขาเถอะ
เขาจะคนมาหาเจ้าไม่นาที่ขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเลยเจ้า
ป้าเบิ่งไปแล้วเอาฉากมาใส่นี่กับเขาท่าเว้ย
อะไรมันก็ มันก็ถึงส่วนที่เรา
ใส่จอพร้อมใส่ฉากพร้อมนี่โอ้ร่างกายนี่เลย
หมอเดียวนี่ เออเออหนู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 
หนูหยัง โอ้หนู บ่ได้ใส่งานโดนหนูจะมาอยู่เนาะ ใจแม่ขึ้นโซ่เบิ้งขึ้นเบิ้ง ขึ้น ขึ้นไหนก็ว่านางลานเนี่ย
ไปขึ้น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 อีล่าไหน หมักเทนี่
นั่นล่ะเกิดมาเป็นต้นต้นน้อยต้นไหนขึ้นสิ ตัวใหญ่เขาก็ไปขน
เอาตัวนี้ขึ้นก่อนเด้อ ตัวนี้นะ นี่ขอตัวสองอันเลยฮะ เออครับแต่ตัว
เนี่ย
เก้าบาท
ว่า
เก้าบาทแปดตัว
พ่ออยู่บ่
บ่แข็งแรงยังบ่ได้เนี่ย
ตายแล้วเนี่ย แม็กตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
คุยโทรศัพท์ได้บ่ แม่งบ่
มันจะทุ่มนอนมาขึ้น
ที่ใดมันเกินที่ใด
ตามบ่
โอ้ มันจะสี่หุ่น
โอ้หน่อยพูด
ตีหนึ่งวิ่งลุกนี่เหี่ยวเลย
คืนนอนจักตีได้ก็
แม็กบอก
อืม
ตีสอง ตีสองกว่าๆนี่ด่ะ
ใช้ใช้ปีหนึ่งเลยว่ะ
โอ้ย ตัวไผ่ผลมาตีสามผมยังหู
โอ้ยโหก็นอน
จักสันเนี่ยตายจักสันสามสันบ่
สามสั่นครับ
โอ้สามสันก็สูงแล้วเนาะ ป้าบ่วิดเอาฉากมาใส่แผลเลย ฟ้าบอกก็ต้องฟ้าบอกให้เนาะถ้าทำเราท่านมา
สามนาที
ขอค่าน้ำมันแน่ว่าสันบ่ ใช่เอาฉากมาส่งมา โอ้ยดีเนี่ย
จอใส่ไงเป็นยัง
โอ้ยจอเขาแทงหลังอ่ะจอก็ใช้ทุบกลางนี่มันไม่ยากหรอกจอน้อยเดียวเนี่ย เบิ่งนี่มันยังจอ
จากสามตอนเนาะ
ตากติดเสาติดเสาออกมาก็ เดี๋ยวค่อย ให้เบิ่งก่อนตั้งไว้เรื่อยก่อน เพราะว่าถ้าเมื่อเฮาไล่สดฝนบ่ตกก็พอ
ตั้งไปตั้งไป
อ่า
เออ
ตั้งไปที่ละ ขึ้นในรถ เล่าขึ้นไม่นานเลยสิ ตั้งไปโลดแล้วกูขึ้นให้ ตั้งกว้าง เห็นว่ากูอ้วนกูขึ้นในอยู่ แต่สิแม่น้อย
แต่ว่า
มันใส่มันขึ้นได้ไหนออกก็ต่อมาใส่
หนึ่งให้ใจประกัน
โอ้ย
บัว
ปีกขางแห่งหลายเนาะไอ้ร่องไอ้
ใส่ได้ไหนอ่ะ
โอ้ย ปักหางเอ้ย ขึ้นยังไงอยู่ว่างมึงเนี่ย ใจเย็น
ใจเย็นบ่
เย็นหน่อยเย็นหน่อย
อ่าหำแล้วนะหำ
เย็นบ่
มันเย็นได้หนิหอน
ฮ้อนบ่
ฮ้อนบ่แม่นบ่
ดีละเขาตั้งแต่เช้ากันเขาตั้ง เที่ยงแห้งสิฮ้อนก็นี่ นะครับ ชีวิตคอนวอย แดดวันไหนก็ต้องตั้ง ฝนตกก็ต้องตั้งก็ต้องเฮ็ดต้องเก็บครับ
ไม่เคย เคยไปไม่เคยท้อ
สู้ๆทีมงานเฮา
ฝนตกฝนลงก็ต้องสู้
ฝนตกก็ได้มาเฮ็ดได้ครับนี่พี่น้องครับ
พ่ออีกวะ
อันนี้ก็ดีเนี่ยคือว่ามันอีกหลายมื้อจังสิเด่นก็ขอเฮ็ดไปคือตอนเช้าก็ มาเฮ็ดตอนเย็นก็มาเฮ็ดครับแต่ว่าตอนเที่ยงก็พักครับครับมันแดดแห้ง แต่ปกติคันไปงานก็โอ้ยแดดก็ต้องลุยครับเห็นมันแล้ว ภายในมื้อนั้น
ไป ไปขึ้นได้ ตกมาให้เลย
ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่
เอาเลย เท่าไร
รับชมคลิปนี้จนจบ
การสามนี่ขี่แต่ย้อนได้เป๊ะได้
แตกเหรอ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วก็สิท้ายให้เบิ่งอีกครับ
ตกได้แต่หนึ่ง
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับสวัสดีครับ